สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งครับกับผม ART KK4 ครับกับรายการเปิดบล็อกโชว์กาวนะครับวันนี้ก็มากันอีกแล้วนะครับกับ การเปิดบล็อกโชว์กาวอีกแล้วนะครับก็คือวันนี้เราจะมาเปิดบล็อก การ์ดเกมการ์ดที่ชื่อว่า Rebirth for You ครับ อ่า เกมการ์ด Rebirth for You นะครับอ่าตัวนี้ อ่าเป็นเกมการ์ดใหม่ของ Bushiroad นะครับอ่า ที่เล่นกันแล้วก็มีซีรีส์หลากหลายมากมายอันนี้ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ของ Rebirth for You ก็คือ ซีรีส์ Azur Lane นะครับเป็นซีรีส์เรือจีนหรือว่าเป็นเกม เรือ ของประเทศจีนนะครับ ซึ่งก็จะมีเรือญี่ปุ่น แล้วก็เรืออังกฤษเรือเยอรมันอะไรเงี้ยนะครับโอเคก็เป็นเอา ชื่อเรือรบต่างๆที่เป็นมีจริงนะครับเอามา ทำรูปรูปเรือรูปร่างให้เป็นเด็กผู้หญิงนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะเป็นเหมือนแบบเราเป็นผู้การคอยควบคุมเหล่าสาวๆเรือรบไปต่อสู้นะครับ โอเคช่างเป็นสุภาพบุรุษจริงๆนะโอเคอ่ะ ก็ตัวนี้ครับเป็น booster นะครับเป็นซองซองสุ่มของ อ่า ซีรีส์นี้นะครับก็เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอเปิดเลยละกันเนาะอ่ะเดี๋ยว ชึบฉีก ชึบอืม โอเค อ่ะด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ Rebirth for you โอเค ตัวกล่องก็ มีรอยปะนะครับสามารถ ฉีกตามรอยปะได้เลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยฉีกมาแล้วก็แกะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะมีใบ นี่ครับของ Rebirth for You ให้นะครับว่า มีซีรีส์อะไรบ้างเนี่ยอ่าเป็นซีรีส์ของ Rebirth เลย Rebirth for You Bang Dream อันนี้โปรเจกต์เลยบางอันผมก็ไม่ไม่ได้รู้หมดทุกอันเนาะเพราะว่าผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยออกเนาะ โอเคก็ดูคร่าวๆได้ประมาณนี้ นะซีรีส์ อิเซ็กไค แล้วก็โฮโลไลท์อะไรเงี้ยนะครับอืมอ่ะ หนึ่งหนึ่งกล่องอ่าจะมี promo แถมให้อีกหนึ่งใบอยู่ในกล่องนี้นะครับนี่หนึ่งใบ อ่าเป็น พี อาร์ หนึ่งใบรูปรูปเรือสวยงามนะครับ โอเคอ่ะผมใส่ในกล่องเนาะ วางนอกกล่อง ซองหนึ่งบล็อกจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีทั้งหมดสิบสองนะครับโอเค อ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยว ผมจะตัดเลยเนาะ อ่ะซองที่หนึ่งครับ เชิญเปิดมา ซองแรกครับ อ่า ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า จะเป็น Rarity นะครับ Rarity ของเกมเกมการนี้ C คือ Common Common คือหาง่ายมากนะครับ โอเค อ่า Common สองใบ สามใบ Common สามใบ แล้วก็เป็น Rarity Rare นะครับ อ่า Rare Rare หนึ่งใบ นี่ แล้วก็เป็นระดับสอง Rare ซึ่งหายากขึ้นไปอีกนะครับ อีกหนึ่งใบ แล้วก็อันนี้เป็น อ่า Rebirth นะครับ หรือว่า Spark ของเป็นการ์ดนอนนะครับ โอเค แถมให้ทุกซอง ซองละใบนะครับใบนี้ ก็ Common เนาะ Common สาม อันนี้ Rare หนึ่ง แล้วก็สอง Rare ก็เป็นใบ Spark อ่ะ ผมแยกอย่างนี้นะ โอเค ซองที่สองครับ <coughs> ซองที่สองเหมือนเดิมครับ Common หนึ่ง สอง อ่า แล้วก็มาเป็น Rare Rare นะครับ อ่า การ์ดอะของ Azur Lane นะครับ การ์ดทุกใบจะมี ฟอยล์แล้วฟอยล์จะเปลี่ยนรูปก็คือเป็นเป็นรูปร่างใหญ่ของ ถ้าเป็นใบธรรมดาจะเป็น เอส ดี เนาะ แต่ถ้าเป็นฟอยล์อ่ะจะเป็น อ่า รูปรูปร่างเต็มร่างใหญ่นะครับ ก็คือใบนี้ ใบนี้เป็นหัว Rare นะครับ อ่า เป็นฟอยล์ อ่า ผมแยกฟอยล์ไว้ก่อนเนาะ จะได้รู้ แล้วก็เป็นการ์ดนอน โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมก็เถิบหน่อย ชึบ อ่ะ การ์ดฟอยล์นะใบแรก อ่ะ ซองที่สามนะครับ <coughs> ซองที่สามฟึบ ก็มาแล้วครับ common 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 ครับ แล้วก็หัว Rare อ่า อันนี้เป็นสาม Rare ครับ สาม Rare ตัวเขียนนะขอบมันจะเป็นสีทอง ดูถ้าดูดีๆนะ ขอบมันจะมีขอบทองทองวิ่งวิ่งเนี่ยครับ ตัวหนังสือยังเป็นสีทองเลยนะครับ แต่ว่าไม่ฟอยล์นะ นี่คือสาม Rare โอเคสาม Rare Rarity สาม Rare ผมแยกไว้ โอเค แล้วก็ใบนอนนะครับ ทุกซองจะได้ใบนอนนะครับหนึ่งใบ ตอนนี้ซองที่สี่นะครับ <coughs> ซองที่สี่ common common หัว Rare หัว Rare อ่าอันนี้ได้ฟอยล์การ์ดนอนนะครับ โอเค ฟอยล์นอนวิ่งวิ่งนะ ดูวิ่งวิ่งนะครับ โอเค แล้วก็การ์ดนอน โอเค ฟอยล์นี่คือไปลุ้นนะครับ random เราไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร มีอะไรเซ็นเลยนะครับ โอเค ต่อไปครับ ซองที่ห้าครับ <coughs> Common Common ครับ rare สอง rare อ่า นี่มาเลยครับ เป็นหัว rare เป็นฟอยล์นะครับ ร่างใหญ่มันจะวิงวิงปิ๊งปิ๊งวิงวิงนี่ เป็นฟอยล์ แล้วก็ใบนอน ซองที่หกครับ <coughs> จึง ซองที่หก Common Common ครับ rare rare สอง rare แล้วก็เป็นการ์ดนอน โอเคนะครับ ซองที่เจ็ดครับ ชึบ Common ครับ Common ครับ Rare ครับ Rare ครับ อ่า เป็นสาม rare ครับ โอ้โห เป็นสาม rare และร่างใหญ่ โอเค ดูอย่างสวยงาม สาม rare ก็คือเป็นร่างใหญ่ด้วย แล้วมันจะเป็นขอบทองด้วยนะครับ เฉพาะสาม rare โอ้โห โอเคครับ แล้วก็การ์ดนอน <coughs> Common ครับ Common ครับ Rare ครับ Rare ครับ สอง rare ครับ แล้วก็เป็น โอเคครับ อ่ะ อันนี้ซองที่เก้าแล้ว ชุบ <coughs> โอเค ซองที่เก้านะครับ Common ครับ Common ครับ Rare ครับ อ่า สาม rare ครับ สาม rare ชึบ แล้วก็ ฟอยล์ครับ พิง แล้วก็ ไม่ โอเค ซองสุดท้ายครับ <coughs> ชุบ Common ครับ Common ครับ Common Rare สอง rare อ่า แล้วก็นี่ครับ โอเค เรามาดูผลประกอบการครับ Common จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ใบนะครับ Rare หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใบนะครับ สอง rare หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ใบนะครับ อ่า ใบนี้จะได้ สิบ ใบแน่นอน ก็คือมันมีทุกซองก็ลองนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคนะครับ สิบใบ ฟอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบครับ ฟอยล์ห้าใบ แล้วก็สาม rare สองใบ โอเคครับ ก็บล็อก Rebirth for You นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ กับเกมการ์ดของ Bushiroad ตัวใหม่ Rebirth for You นะครับ โอเค วันนี้ก็ รีวิวก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ART KK4 นะครับ ในการจะหา ตัวการ์ดมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ